ปลากัดสู้ชีวิตมากค่ะ นี่เป็นปลากัดที่อยู่ในบ่อใหญ่หน้าบ้าน เมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนนะคะ น้ำท่วม นี่นะคะ ปลาพยายามที่จะกลับเข้าบ่อ เดี๋ยวเราจะช่วยเขานะ เดี๋ยวเราจะช่วยปลาตัวนี้ คือปลาพยายามที่จะทวนกระแสน้ำแล้วก็กลับขึ้นบ่อใหญ่ค่ะ เดี๋ยวนะ เขาจะยอมให้เราช่วยไหม นี่ปลากัดค่ะ ไปไปค่อยๆไป ไป ส่งปลากลับบ่อนะคะ โดนน้ำพัดมา เมื่อคืนฝนมันตกทั้งคืนค่ะ น้ำล้นแล้ว ล้นหนักมากนะคะ ออกมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไหลเป็นทางเลย ถ้าคืนนี้ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกซ้ำมาอีกนะคะ ก็ไม่น่าท่วม แต่ถ้าคืนนี้ฝนตกหนักเหมือนเมื่อวานนะคะ มีลุ้น <laughs> มีลุ้นว่าน้ำอาจจะท่วมสวน เพราะว่าตอนนี้สระใหญ่หน้าบ้านที่เป็นที่รองรับน้ำใหญ่ที่สุดนะคะ เต็มแล้วค่ะ ล้น ล้นออกมาเลย นี่ค่ะ แล้วเมื่อเช้าปลาแบบขึ้นมาตรงนี้เต็มเลยค่ะ